วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ร้านบริการขาย Robux ราคาสุดคุ้ม กดผลปีศาจของ Blox Fruits กดเพชรและ Stardust ใน map ของ All Star กด Reload Token และ Battle Pass ใน map ของ Anime Adventure และ map อื่นๆอีกมากมาย ใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ เอาละครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ในเกม Roblox ครับ map All Star ครับ ในวิดีโอนี้นะครับผมจะรีวิวนะครับตัวละครที่อ่ามันเป็นแคปซูลใหม่นะครับผมอันนี้นะครับก็คือระดับของ Legendary เลยนะครับ ตัวแรกนะครับผมจริงๆมันมีประมาณมันมีหลายตัวแหละผมคิดว่านะ แต่ว่ามีน้องคนหนึ่งนะครับให้ยืมมาสี่ตัวนะครับผมก็คือจะมี Dio มีมันมีหลายตัวมีเบจิเบจิต้าป่ะไม่ใช่ดิเนี่ย แล้วก็เนี่ยเนี่ยเนี่ยนะครับสี่ตัวจริงๆมันน่าจะมีอีกนะครับแต่ว่าผมไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าน้องเขาให้มาสี่ตัว ก็เป็นว่าในวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวตัวละครนี้ ซึ่งเป็นตัวละคร Dio นะครับอันนี้มี Blessing ด้วยนะครับเดี๋ยวขอดูว่า Blessing เป็นไง ว้าวโคตรเท่ อ่าซาวารูโดนะครับ นี่ร่างนี้เลย โอเค สีทองนะครับ น่าจะนิสัยทอง ก็คือตัวละครนี้นะครับ เขาทำเป็นเวลหนึ่งนะ ผมจะขออนุญาตไม่ทำเป็นเวลร้อยเจ็ดสิบห้าละกัน เนื่องจากว่ามันอาจจะได้ราคาดีในอนาคต เออ ก็เลยขออนุญาตอ่ารีวิวพวก skill พวกแอนิเมชันอะไรอย่างนี้แล้วกันนะครับ ก็คือตัวละครนี้นะเป็นธาตุสายฟ้านะครับ มี Blessing วางพื้น damage เวลหนึ่งนะครับ อยู่ที่ประมาณอ่าหกพันเจ็ดร้อย แต่ว่าถ้าเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเนี่ยอยู่ประมาณเกือบหมื่นนะครับผมก็น่าจะหมื่นหมื่นสามหกวิตีทีหนึ่งระยะสี่สิบห้าครับ ใช้เงินอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับผม category เป็นทั้งหมดหกตัว boost damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่าขึ้นไหลนะครับ สำหรับตัวละครนี้นะ คราวนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง เอ้ยไม่ไม่ได้ใส่ อันนี้คือผมจำไม่ได้ว่าไอ้ Dio ตัวนี้นะครับ มันเป็น Dio อีกจักรวาลหนึ่งหรือเปล่านะครับ ใครมีข้อมูลคอมเมนต์ทีครับ เพราะว่าผมไม่ได้ไม่ได้ติดตามไอ้เรื่องโจโจ้นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ผมรู้แค่ว่าไอเนี่ยมันคือ Dio นะครับ ที่ไม่ใช่ Dio ที่เรารู้จักกันหรือเปล่า หรือ Dio Dio ช่างมันเถอะครับ เอาเป็นว่าก็ตัวละครนี้นะครับ อย่างที่บอกว่าได้จากแคปซูลนะฮะ ใครที่สุ่มได้ก็ถือว่า lucky ไป อ่ะเดี๋ยวลองดูกันว่ามันจะเก่งหรือไม่นะครับ ผมคิดว่ามันคงไม่ได้เก่งหรอก แต่คิดว่าน่าจะมี skill เหมือนกันนะ นี่ฮะหน้าตาประมาณนี้ นี่ฮะ ก็เหมือน Dio เลยเนาะ แต่ว่ามันเหมือนร่างเด็กเลยอะ Dio โอเค คราวนี้มาดูกันครับ ก็วางนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ วางถูกมาก เอ้าถ้าติดอะไรเนี่ย วางถูกมากนะครับ การโจมตีของเขาก็ใช้ stand ใช่ไหมฮัลโหล โยนอะไรอะ ระเบิดเหรอ เอ้ยเดี๋ยว ไม่ใช่ stand โจมตีเหรอปาระเบิดเฉย นี่ฮะก็เป็น grenade นะครับ แล้วก็คือจะอยู่ถาวรเนาะ คือยังไงถ้า ศัตรูมาเหยียบก็คือระเบิดหรืออะไร ผมคิดว่าแอนิเมชันน่าจะ bug นะครับผม อันนี้คือแอนิเมชันหนึ่งครับ เรามาอัพครับขั้นแรกครับสามพันนะครับ damage ที่ สี่หมื่นสี่พันห้าร้อย แล้วก็ เจ็ดพันห้าร้อย ครับ damage ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพัน แอนิเมชันใหม่ครับ ชื่อว่า Arm Dealer อ่ะ ดูซิ Arm Dealer ของเขา Arm Dealer แอนิเมชันโจมตี เออจ้อ โอ้เรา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 โอ้แอนิเมชันกากมากนะครับคิดถึง Anime Adventure เลยครับ Anime Adventure นี่คือแอนิเมชันอย่างสวยครับขั้นต่อมาครับผมหนึ่ง หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยครับ damage สองแสนห้าหมื่นหกพัน แล้วก็ขั้นต่อมาครับอ่าสองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยนะครับผม damage สามแสนสามหมื่นแล้วก็สี่วิโจมตีหนึ่งทีระยะหนึ่งร้อยนะครับแอนิเมชันใหม่ฮะ ว้าวเป็นโคนนะครับแล้วก็เฮ้ยขั้นต่อไปคือเขาบอกว่า ability coming นะก็คือต้องมารีวิวกันอีกทีนะไอตัว ability นี้นะครับผมคิดว่าน่าจะเป็น skill หยุดเวลาแล้วกันนะฮะเออ แล้วก็ใช้เงินอยู่ที่แปดล้านห้าแสนครับผม damage อยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนครับอัพไปเลยแล้วกันเนาะ โอเคก็ damage เพิ่มอย่างเดียวนะครับซึ่งตัวเนี้ยนะครับผมอ่ะดูแอนิเมชันก่อน ซึ่งตัวเนี้ยนะครับมันเป็นตัวละครลง raid ได้นะครับ อะไรอะแสงอะไรเอ่ย ฮะ ผมไม่รู้มาจากภาคอะไรนะแต่ว่ามันคือดิโอครับอ่ะคราวนี้ถ้าเป็นตัวของ raid นะครับผมใช้เงินอยู่ที่ สี่หมื่นหกพัน นะครับต่อหนึ่งตัวนะและ damage ถ้าเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับใครที่เปิดได้เวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเนี่ย damage จะอยู่ที่ประมาณ หกแสน ก็ถือว่าค่อนข้างตีเร็วนะลง raid สายฟ้าอ่า raid น้ำเนี่ยใช้สายฟ้าเนี่ยลงเนี่ยก็คิดว่าน่าจะ easy พอสมควรแหละนะครับ เออแต่ว่ามันจะมันจะวงมันโคนมันแปลกๆอะเนาะเออก็ถือว่าได้อยู่ครับได้อยู่โอเคถ้า buff ครับเวลหนึ่งก็เนี่ยแหละครับ buff หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นครับผมแล้วก็ถ้าเอาเป็นแบบอัพตันนะ infinite อยู่ที่ห้าล้านสองแสนห้าหมื่นตัวละครนี้อย่างที่บอกครับเป็นตัวแคปซูลนะครับใครที่จะสะสมก็สามารถสะสมได้ทำไม่ต้องทำเวลหนึ่งไม่ต้องทำเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแต่ว่าเก็บไว้ขายในอนาคตก็ทำได้นะครับแต่ว่าตลาดตอนนี้คงไม่น่าจะน่าซื้อสักเท่าไหร่เนาะก็คงต้องรออีกยาวๆเลยแล้วกันนะครับผมและนี่ก็คือตัวละคร ดิโอ จากแคปซูลนะครับผมทุกคนครับใครสนใจอยากซื้ออยากหาก็ไปลองหากันดูนะครับผมตัวละครนี้นะครับสำหรับ skill เนี่ยนะครับเป็น skill อยู่เวลาเดี๋ยวต้องรอดูว่าเขาเอา skill เข้ามาไหร่เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้อีกทีหนึ่งสำหรับ Dio ร่างหกดาวอันนี้นะครับผมในวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์นะผมกดแชร์และกด subscribe ด้วยนะผมแล้วเจอกันตัวหน้าครับสวัสดีครับ